ไหนไหนไหนมีอะไรกันหรอ พวกคุณคิดว่าไอ้นั่นมันราคาเท่าไหร่น่ะเป็นล้านเลยเหรอ เยี่ยม ดูเหมือนทุกคนจะไปแล้วแฮะซึ่งหมายความว่าได้เวลาลุยแล้ว ไอ้นี่มันหนักเหมือนกันแฮะ ฮะคิดว่าทำอะไรอยู่งั้นเหรอ ส่งมาเลยนะเจ้าหัวขโมย ดูซิว่าเธอทำอะไรลงไปมากับฉันเลยนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะแล้วทำไมฉันถูกใส่กุญแจมือแล้วล่ะ แบบนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย อะไรกันที่นี่ที่ไหนน่ะ ดูเหมือนจะเป็นชาเลนจ์ช็อกโกแลตสักอย่างนะ แล้วเราก็รับคำท้าแน่นอน มาลองเซอร์ไพรส์กันเถอะโอเคไหม ได้ เปิดสิ เจ๋งไปเลยว่าไหม น่ารักจนแทบไม่กล้ากินแน่ ถั่วนี้ของโปรดฉันเลย มีอัลมอนด์ด้วยเหรอคะแนนเต็ม ฉันรอต่อไปไม่ไหวแล้ว อร่อยจัง ฉันรู้สึกแปลกๆนิดๆแฮะ โอเคแปลกไปมากเลยแหละมาทักทายเจ้าหญิงยูนิคอร์นใหม่ที่เพิ่งนั่งบัลลังก์กัน ฉันต้องลองบ้างแล้ว หวานจังเดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้ฉันก็เป็นยูนิคอร์นแล้วเหรอ ก็ไม่เชิงนะ ไม่ยุติธรรมเลยไอ้นี่ก็เรียกว่าเขาได้ด้วยเหรอฉันก็อยากเป็นแบบนั้นนะเฮ้ มีแค่นี้แหละ และก็ลุยต่อเลยเอ้าไป โอเคพอน่ะ ยกเลย หลอดไฟนี้ดูแปลกพิกลอยู่นะ กลิ่นเหมือนอะไรกันนะ ฉันรู้จักกลิ่นนี้ ใช่เลยต้องเป็นช็อกโกแลตนมแน่ ฉันชอบของกรุบๆมากดูสิด้านในเป็นโพรงนะ น่าประทับใจจังแค่ลองกัดดูใช่ไหม ฉันไม่เห็นกัดได้เลยอ่ะ ของเธอยังอยู่ดีไหม แน่นอน อยู่ๆในนี้ก็สว่างขึ้นมาเองใช่ไหมสว่างยิ่งกว่าต้นคริสต์มาสอีกแน่ มันสว่างออกมาจากในตัวฉันนี่นาเธอเป็นหลอดไฟเดินได้ไปแล้วทีน่า แต่ก็เจ๋งออกนะว่าไหมโอเคพอแค่นี้ดีกว่า ไม่เห็นตลกขนาดนั้นเลยนะ นี่ฉันรู้แล้วว่าจะทำยังไงให้เธอดีขึ้นได้แต่ต้องใช้ไฟฟ้าสักหน่อยนะ โอ้เธอเห็นเมื่อกี้ไหมเป็นไฟฟ้าสถิตน่ะเอามาช่วยฉันเร็วใช่แล้วขยี้ผมให้ทั่วเลย ได้ผลจริงๆด้วย ฉันมีไอเดียที่ดีกว่านี้อีกนะ มาขยี้ผมคู่กันเลยดีกว่า พร้อมขยี้เลย ฉันรู้สึกได้เลยว่ามีปฏิกิริยาบางอย่าง แล้วก็มาจุดไฟกันได้เลย มาเร็วแตะฉันสิ ว้าวคราวนี้สว่างระเบิดระเบ้อไปเลย เมื่อกี้เราจุดไฟทั้งโลกเลยนะนั่น ไม่มีความมืดเหลืออยู่แถวนี้เลยว่าไหม ฉันลุยก่อนแล้วนะ ไม่มีทางของฉันก่อนสิ ฉันอยากได้รถของตัวเองมาตลอดเลย แต่ไม่รู้สักนิดว่าจะได้คันที่ทำมาจากช็อกโกแลตด้วยน่ะ มาลองไปขับทดสอบกันบรุนบรุน baby โอ๊ย นั่นรถทำจากช็อกโกแลตหรอ มาดูกันซิว่าจะไปได้เร็วแค่ไหน ล้อนี้ต้องหยอดน้ำมันสักหน่อยนะ ระวังจานทางโน้นด้วยล่ะ เธอกับของเล่นเธอนี่นะ ข้ามสะพานและเข้าไปในอุโมงค์ อร่อย นี่เป็นรสแบบครีมชุ่มฉ่ำเลย หวานมากจริงๆ อิจฉาไหม เดี๋ยวฉันก็มีขนมของตัวเองแล้ว ขอบใจจ้ะ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมันกุญแจรถของจริงนี่ หรือจะหมายถึงอย่างที่ฉันคิดนะ โอ้ตายแล้ว นี่รถคันใหม่ของฉันเหรอ เฮ้ย เธอเชื่อไหมเนี่ย รถใหม่เอี่ยมรุ่นล่าสุดของฉัน คุ้มเกินคุ้มจริงๆ โอเค บาย ใช้คันนี้ไหมนะ แล้วก็เป็นคันสีแดงด้วย พวกคุณต้องล้อฉันเล่นแน่ เธอกลับมาแล้วเหรอ เออเกิดอะไรขึ้นล่ะ ก็ไม่ใช่อย่างที่คิดซะทีเดียวนะสิ แล้วอะไรล่ะ นี่ก็คือรถคันเดียวกัน <laughs> ใหญ่กว่าก็ไม่ใช่ว่าจะดีกว่าเสมอไปว่าไหม เออ มันก็ตลกแหละนะ1 2 3เฮ้ไงเงี้ยไม่ยุติธรรมสุดๆเลย บนจานนี้ไม่มีอะไรยุติธรรมทั้งนั้นแหละ ป๊อปอิทนี่ของชอบฉันเลย และมาดูเฮเซลนัทสดใหม่พวกนี้สิ ว้าว อร่อยอะไรอย่างนี้ แต่ทั้งหมดนี้จะไปด้วยกันยังไงดีล่ะ ฉันว่าฉันคิดอะไรออกนิดหน่อยแล้ว เอาเลย ดูให้ดีว่าเทเข้าไปครบทุกหลุมนะ ได้ครึ่งทางแล้ว ออกสิ สมบูรณ์แบบ คราวนี้มาถึงส่วนที่สนุกล่ะ นี่ไง1ชิ้นต่อ1หลุมเล็กๆนะ เฮ้ย ได้เวลาคิดหาวิธีใหม่แล้ว ทาดา ออกสิ เร็วเข้า โอ้ย เป็นงานศิลปะที่สุดยอดอะไรอย่างนี้ แต่ก็ยังเหลือขั้นตอนสุดท้ายอีกนะ ได้แล้วไอ้นี่รัดแน่นจริงๆ เธอทำอะไรอยู่นั่นน่ะทีน่า นี่คืองานช็อกโกแลตชิ้นเอกของฉันเองไง และตอนนี้ก็รอไปก่อน ขัดมูดสุดๆเลย ยังหน้า เฮ้ยน่าเบื่อจริง เปิดได้แล้วน่า ว้าวยอดไปเลยว่าไหม เอาออกมาสิ ฉันทำช็อกโกแลตแท่งของตัวเองเลยนะ ตาฉันบ้าง อู้ฉันชอบไอ้นี่สุดๆเลย แต่ฉันไม่มีช็อกโกแลตด้วยนี่นา โว้วเธอเห็นนี่ไหม เป็นฝนลูกอมแหละทุกคน สุดยอดสุดๆไปเลย ดูที่ตกลงมานี่สิ อย่างเดียวที่ต้องทำต่อจากนี้ก็คือกิน ว้าว ขนมพวกนี้ดูน่าอร่อยจัง ขอบ้างได้ไหม ของฉันก็คือของเธอจ้ะ หยุดนะ ฉันเปิดก่อน แต่อย่าเพิ่งเปิดถ้าไม่ได้ตรวจสอบความปลอดภัยสักหน่อย เธอกับไอ้ที่เช็คของเธอเนี่ยนะ ดูสิว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของฉัน ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ฉันควรจะได้เปิดก่อนสิ เธอช้าก็แพ้ไปสิจ๊ะ และแน่นอนว่าฉันต้องชนะรอบนี้ เราทำไมถึงพิมพ์อะไรไม่ได้เลยอ่ะ นี่ไม่ใช่แล็ปท็อป เป็นช็อกโกแลตที่สุดจะชุ่มฉ่ำนี่เอง และทั้งกองนี้ก็เป็นของฉันหมดเลย นี่มันสุดยอดเลย ว้าว ดูน่าอร่อยจัง ใช่ ส่วนฉันก็ได้คอมเก่าๆธรรมดา ก็หวังว่าจะดีที่สุดแล้วนะ ทางนั้นช่วยเบาหน่อยได้ไหมคะ ฉันไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย แต่ยิ่งมีช็อกโกแลตเยอะๆก็ยิ่งดี โอ้ฉันเห็นทุกอย่างหมดแล้ว เธอโอเคไหม โอ้ฉันโอเคแน่นอน แค่กำลังรับข้อมูลนิดหน่อยน่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เธออ่านทุกอย่างอยู่สินะ นี่ล่ะสิ่งที่ฉันกำลังนึกถึงอยู่ ขอบคุณสำหรับเงินสดฟรีๆนะ วางกลับไปนะ นั่นมันเงินฉันนะซาร่า เธอล้อเล่นงั้นหรอ ใช่แล้ว ฉันต้องใช้เพิ่มอีกหน่อยนึง ฉันจะต้องหยุดเรื่องไร้สาระนี้ให้ได้ บอกลาข้อมูลธนาคารของฉันได้เลยแม่คุณ ได้ผลด้วย อ่านหมายเลขไม่ออก โล่งไปที พวกเขาไม่ได้เรียกฉันว่าสารวัตรเปล่าๆหรอกนะ เปิดพร้อมกันเถอะ ดูควันพวกนี้สิ เป็นหน้ากากหลักล้านอันนั้นนี่นา แล้วก็กลับมาเต็มสมบูรณ์แล้ว ว้าว เรากลับมาที่จุดเริ่มต้นแล้ว ไม่ อย่าไปยุ่งกับไอ้นี่อีกดีกว่า ฮู้ ไว้เจอกันนะ พวกคุณอยากท้าชิงในชาเลนจ์ช็อกโกแลตบ้างไหม ทำไมไม่ลองทำสักครั้งกับเพื่อนของคุณล่ะ แต่ต้องแน่ใจนะว่าพวกเขาชอบของหวานมากพอๆกับคุณน่ะ